สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Honda Move นะครับคันนี้ก็มีปัญหาเรื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับผมเกิดจากอะไรก็ ไม่ทราบสาเหตุนะครับขี่ไปแล้วดับนะครับผมดับดับติดติดนะครับ นี่นะครับ คันนี้ก็น่าจะใช้งานมา ประมาณ 20,000 กว่ากิโลนะครับ ก็ถือว่าใช้งานหนักอยู่นะครับผม 20,000 กว่ากิโลสภาพแบบนี้ก็ ไม่อยากเชื่อนะครับน่าจะ เข็มไม่ขาดนะครับผม หัวเทียนเราเปลี่ยนแล้วนะครับผม หัวเทียนเปลี่ยนใหม่ นี่ครับ ใส่หัวเทียนใหม่เข้าไปก็ยังไม่ติดนะครับผม ครับมาดูแรงดันน้ำมันก็ ดีนะครับผมแรงดันมาแรงนะครับผม เหลือแต่ไอ้เจ้าตัวหัวฉีดตัวล่างนะครับยังไม่ได้ลองเทสดูนะครับ คันนี้ก็กำลังอัด ดีนะครับผม เครื่องไม่หลวมนะครับผมเครื่องฟิต ไฟมาหัวเทียนปกตินะครับ ระบบไฟจ่ายปกตินะครับผม ปลั๊กหัวเทียนดี ครับเดี๋ยวมาลองไอ้เจ้าตัวหัวฉีดนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ครับนี่จะติดบ้างไม่ติดบ้างครับ เสียงดังปุ๊บแล้วก็จบนะครับ เดี๋ยวมาเทสหัวฉีดกันหัวฉีดก็มีให้ลองหลายตัวนะครับ เป็นของมือสองครับเดี๋ยวเราถอดเจ้าตัวนี้ออกมาก่อนครับ ก็เป็นระบบเดียวกันกับตัว Scoopy i New นะครับ ปี 2018 19 20หัวฉีดใช้ด้วยกันนะครับผมกับพวก Zoomer X ตัว Scoopy i New ปี 2015 16 17เดี๋ยวเรามาเทสเจ้าหัวฉีดที่เราเตรียมไว้ เพื่อลองนะครับผม ขันน็อตไว้ สักตัวก่อนนะครับ เผื่อเราได้ถอดนะครับ ปลั๊กเข้าไปโอเคเดี๋ยวมาลอง ก็น่าจะเกี่ยวกับหัวฉีดที่มันมีปัญหานะครับผม น่าจะเสียนะครับตัวนี้ นี่ทีเดียวติดนะครับ ก็เดี๋ยวเราซื้อลองใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองยังไม่ 100% เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโอเคใช้งานได้ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม